แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผม สี่ตัว สามตัว สองตัวติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผม วิ่งรูดเป็นสามนะครับ สี่ตัว สาม สี่ สาม สาม ครับผม สี่ตัวได้ สาม สี่ สาม สาม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผม สองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับผม สาม สี่ สาม สาม นะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับ แล้วพอได้สามตัวแล้วเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสามครับผมสี่ตัวสาม สี่ สาม สามนะครับผมจะตัดสามตัวได้สาม สาม สามครับผม กับสี่ สาม สามครับผม ทีนี้เราก็จะเอาสาม สาม สามกับสี่ สาม สามมาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้สาม สองครับผม สาม สองก็จะมาจากสาม สามนะครับผมก็คือสาม สองตัวครับ สุดท้ายเลยสาม สี่ครับผม ตัวกันวันนี้ก็จะไม่มีครับผมวันนี้ตัวเลขมีแค่นี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผม สี่ตัวสาม สี่ สาม สามนะครับ สามตัวสาม สาม สามกับสี่ สาม สามครับผม วิ่งรูดสามครับผมสี่ตัวสาม สี่ สาม สามครับผม สามตัวสาม สาม สามกับสี่ สาม สามครับ สองตัวเด่นครับผมวันนี้ได้สาม สอง สาม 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 สี่ครับผมสองตัวเด่นนะครับสาม สอง สาม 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 สี่ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ